สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวีธีการ เปลี่ยนรหัสผ่านเฟซบุ๊ก นะครับ สำหรับคนที่ยังเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ไม่เป็นนะครับ อันดับแรกเราก็ไปที่ สามขีดนะครับ แล้วก็การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็การตั้งค่านะครับ แล้วก็ รหัสผ่านและรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ข้างบนนี้เราก็ใส่รหัสปัจจุบันของเราเข้าไปก่อนนะครับ ใส่รหัส ปัจจุบันเสร็จแล้ว ด้านล่างเราก็ใส่รหัสผ่าน ใหม่ของเราสองรอบนะครับ ถ้าเราเขียนรหัสผ่านใหม่ของเราในสองช่องนี้เสร็จแล้วเราก็กดอัปเดตรหัสผ่านนะครับ ยังคงอยู่ในระบบนะครับ เราก็เปลี่ยนรหัสผ่านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวนะครับ ขอบคุณครับ